ดีค่ะค่ะหวัดดีเด้อค่ะมื้อนี้คือแลงวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
วันที่ยี่สิบเก้ามื้ออื่นก็วันที่สามสิบก็สิได้ไปเฮ็ดต้นเงินเนาะค่ะต้นเงินต้นผ้าป่าไปร่วมถวายวัดปู่เททองก็สิได้เริ่มเฮ็ดประตูโขงเนาะค่ะ อันนี้ก็แม่ครูก็รวบรวมเงินไว้ค่ะ ไปมัดจำทางสร้างเพิ่นเนาะค่ะเฮ็ดประตูโขงให้ว่าความสูงความยาวเพิ่นก็เขียนรายละเอียดแล้วล่ะ อันนั้นก็นั่นเอกอยู่นั่น
อืม
เห็นอยู่
อันนั้นเอามาหยิบหยิบมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เออตามน้ำเด้อหดหัว
เออเอามาดูใหม่หน่อยสิ
บ่เป็นบ่เป็น
กันเด้บัดสิว่าปู่บัดสิว่าปู่รดน้ำมนต์เด้
เห็น <laughs> เหยียบเบิดเลย
นี่เด้อค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะค่ะที่เพิ่นเพิ่นเขียนภาพมา
อืมค่ะ
นี่ค่ะ นี่แหละค่ะมันสิออกมา
ประตูโค้งนะครับ
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ <laughs> นี่แหละค่ะก็คือมื้ออื่นแม่ครูก็รวบรวมที่
ครับผม
เอฟ ซี รวมกันมาเนาะค่ะ
ค่ะ
รวมกันมาสิสร้างซุ้มประตูโค้ง
อืม
ทรงใบโพธิ์เนาะค่ะ ความสูง ห้าจุดห้าสิบ เมตรเนาะค่ะ ความสูง อันนี้ความสูงจากฐานนี้มาฮอดนี้เด้อค่ะเด้อ ความสูงแม่นแม่นดีเนาะ
ครับผมความสูง
เออ
ห้าเมตรห้าสิบครับ
ห้าเมตรห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์
ความ กว้าง
ห้าจุดห้า
ค่ะกว้าง
ครับ
อืมเต้า
สี่เมตรเจ็ดสิบ
ครับสี่เมตรเจ็ด
สี่เมตร
อืม
สิบเซน
เจ็ดสิบเด้อค่ะความกว้างหมายความความ
สี่เจ็ดศูนย์
ครับผม
สี่เจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือ
งวดนั้นปู่เราวัดเองเลยค่ะเก้าสิบ
อืม
นี่แหละค่ะ อันนี้คือสร้างเพิ่นเพิ่นนั้นมาให้เนาะค่ะ สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบมาให้แล้วค่ะ
อื ม
ครับผม
ก็จังร่วมไปนำกันเนาะค่ะ ร่วมถวายไปนำกันมื้ออื่นก็ซึ่ง
เขาเอิ้นว่าไล่ใบโพธิ์บ่แม่ครู
อืมนี่เขาเอิ้น
อืมใบโพธิ์มองมอง
ซุ้มประตูโขงทรงใบโพธิ์นี่ล่ะ
อื
ครับ
ซุ้มประตู
ม
จะเป็นรูปใบโพธิ์
โขงทรงใบโพธิ์
อ๋ออยู่ตรงนั้นตรงกลางนะ
ค่ะทรงใบโพธิ์เพิ่นเอิ้นทรงใบโพธิ์
ใช่ไหม อ๋อ
นี่ค่ะพี่เจี๊ยบ
ลงมาตะกี้สิครับเจียง
อืม โอ
ลงมาจะเป็นรูปใบโพธิ์
อื้ม
แม่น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 
อืม
นี่ล่ะค่ะ
สวยสวย
จังนั่นไปนำกัน ติดตามไปนำกันแห่ต้นเงินแล้วก็ก็สิมีรำบวงสรวงเนาะค่ะรำบวงสรวงแล้วก็ปู่อาจสิเพิ่นอาจสิมีแนวเว้ากับลูกกับหลานหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเราก็ยังติดตามเบิ่งเนาะค่ะก็สิมีรำแคนพร้อมเพราะว่าโทรคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้มาเนี่ย
ค่ะมาแน่
อืมถามเมืองหน้าตาหมอแคน
<laughs> ค่ะมาแน่เด้อค่ะเด้อถ้าเบิ่งหน้าตาหมอแคนถ้าสัมภาษณ์อายุหมอแคน
โอ
อืม
<laughs> เออ้ว่าอายุสิเท่าใดเนาะค่ะ
อืม
ปู่ก็ให้เข้าโค้งมาอายุเท่าใดก็เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
อืม
ห้า
ห้าบ่
อืม
ประมาณหลักหกหลักเจ็ดนี่แหละแล้วว่า
เออ หลักเจ็ดแล้วว่าเจ็ดห้าแล้วก็ค่าตัวเก้าเท่าใดก็
ค่ะ
ค่ะ
ค่าตัว
ค่ะ
ค่าโตเก้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ
อืมมาตรงกับความมันนั่นตัว
เก้าเจ็ดศูนย์
<laughs>
<laughs> เอาอันนั้นเท่าใดก็สี่เจ็ดศูนย์มันปู่เว้าเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเอาลองติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ครับ
อันนี้เพิ่นก็ฝากร่วมบุญมาเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะเพิ่น เฮ็ดโซอันนี้มาจากจากถุงบ่
อันนี้เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบที่ปู่บอก
เออเก้าสิบตามปู่ว่าแม่นบ่
รอบนั้น รอบนั้นเฮ็ดพระสังกัจจายน์ รอบนี้ปู่ให้เฮ็ดเป็นประตูโค้งค่ะ
อืม อืม โอ้
อ
ค่ะ
ื
โอ้อันนี้
ม
คนละอัน
ถุงอ๋อถุงอันปู่สังกัจจายน์เนาะค่ะ
อ่าที่
ครับผม
อันนี้รุ่นประตูโขง
สี่หกเหรอ
อืม
ค่ะสี่หก
<chuckles>
แต่ว่าทั้งเทิงเก้าศูนย์เนี่ยเพิ่นเขียนมาพร้อมตัวนี้รุ่น
ค่ะ
ประตูโขงแต่ว่าก็บ่ได้ใส่ประตูโขงเด้อค่ะ คือใส่อันพระสังกัจจายน์ <laughs> เป็นรุ่นซื่อๆนะคะเด้อ
อืม อืม อืม
จากครูศิลป์เนาะค่ะครูศิลปะเพิ่นฝากมาร่วมบุญนำเนาะค่ะเนาะสาธุอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันพอเพิ่นร่วมมาเพิ่นว่าผู้ใดบูชาพระสังกัจจายน์จังซี่นะ
อืม
ก็ใส่ถุงเนาะค่ะใส่ถุงแบบนี้ก็จังซี่เนาะค่ะรุ่นพกพาไปง่ายติดตัวไปได้เนาะค่ะใส่หน้ารถไหนนั่นแหละอ่ะ
อันนั้นเพิ่นทันได้เฮ็ดเป็นคราบสีออกมาเพิ่นเลยได้เป็นคราบขาวดำ
อืม อืม งามอยู่เป็นผ้า
ค่ะ
ครับผมเนาะ
ฝ้ายเนาะ แม่นบ่คือผ้าฝ้าย
เราจังมารอ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
อ่า ขอปู่ตาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าค่ะอนุญาตนิมนต์ปู่เด้อมันให้ลูกมาให้ลูกมาโปรดมาไปลูกหลานบ้านเมืองอืมจะได้ไปทำบุญ
เออวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
เก้าเก้าจ้ะปู่
สองเก้าปู
เพิ่งนึกว่าเท่าเก่าเพิ่งนึกว่าสองเก่า
สองเก้า
แต่ว่าขั้นออกก็ถือน้ำกันเลยเท่าเก่าก็สองเก่า
จ้า
เพราะว่าเป็นเรื่องควรจะอ้าวระวังหอกพอนะ
อ๋อ
ขันหาเกือบไม่หก
อืม
เนาะเกือบหกเลยเนี่ย
มันเหลือยังยังบ่
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นพ่อวันที่เช้าเก้า
หมดแล้ว
วันที่เก้าเก้า
ขันหาเกือบหกนะ
อืม
ว่าทางเป็นครับอืมเมื่อนี้มีใช้บุญพอมาเก๊กนั่งด้วยกัน
ผู้หญิงเนาะปู
กับผู้ยิ่งแต่ก็จะว่านั่งด้วย
อืม
ว่ามันได้
เออ
อืม
ผู้หญิงป้าโอ้
มาด้วยการเก็บงานนะอืมวันนี้นะมาหาพ่อพ่อก็เลยนับดูคนที่หนึ่งก็มีโชคคนที่สองก็มีโชคคนที่สามก็มีโชคคนที่สี่ก็มีโชคแต่คนที่ห้าไม่มีเลย
ป้าโอ้
อืม
คนที่ห้าทำไมมาด้วยกันไม่มีเลย
ห้าไม่มี
อืม
มาด้วยกันเจ็ดคน
คนที่หกก็มีโชคคนที่เจ็ดก็มีแต่คนที่ห้าทำไมไม่มี
อืม คนที่หา
ถ้าคนที่ห้าไม่มีจะทำยังไงรู้ไหม
อืม
จ้า
รู้ไหม
บ่รู้จ้ะปู่
ก็หักออกเหลือเท่าไหร่
อืม
หักออกเหลือสี่จ้ะ
เออมาเจ็ดหักออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่
อืม
เหลือหกจ้ะปู่
ก็ เท่าไหร่ไปเท่าไหร่
หก
สี่หกเอาทำไม
<laughs>
เก้าสิบ
คือจำว่าถูก ไอ้นั่นก็กลัวเริ่มคิด น่าเสียคิดโดนๆเนาะ บ้านมาแล้วก็บอกเรื่องบอกอีพอว่าฉันมาเป็นจังสัน
อืม
ว่าได้บอกเรื่องไรคนเบิ้ง มาด้วยกันเจ็ดพระนางว่าท่าน
อืม
สายบุญพ่อเฮ้ยตึงดอกเงินมาถวายว่าท่าน อยากร่วมทางประตูโขงอีพอว่าให้ก็ได้จังหรือได้เข้าสองมาท่าน งวดนี้ได้พอพ่อก็ได้บอกว่า มาด้วยกันเจ็ดนางใช่ไหม ใช่ว่าท่านว่า ใช่พ่อก็เลยไรมึงไรมึง คนที่หา คนที่หนึ่งกับไม่ถูกที่สองที่สามที่สี่ไม่ถูกคนที่หาเสียมาไม่ ว้าย คนที่หกกับไม่คนที่เก็บกับไม่ ในเมื่อไม่มีแต่ทำยังไงพอไว้ว่าสังทีเนาะ เออห้า หักออกหนึ่งสิ เนาะ
จ้า
ก็เหลือเท่านี้ใช่ไหมอืม
จ้า
มาเจ็ดหักออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือหก ก็เลยเป็น
หกสี่ สี่หก
สี่หก เห็นไหม ง่ายง่ายไปบอกกล้วยเขาว่า แต่บอกบอกกล้วยนั่งง่ายก็หูเนาะ
อืม
อันนี้แปลว่าหาง่ายง่ายกว่าจ้ะ
อืม
คิดว่าออก แต่ว่าขั้นพอบอกเราคิดออกง่ายนะ คิดออกง่ายง่ายเจ้าอย่างมาถวาย
ถุงผ้าปู
อืม
<laughs>
ขั้นว่าถามกับว่าหาย เรื่องราวพอกับน้องรักครับ
สายบุญปูสายบุญ
สายวงเหรอ
จ้าปู
ทำประตูโขง
รุ่นประตูโค้ง
รุ่นสี่หกอืม
อืม
งบเก้าสิบ เออจังคือจะจังคือต้องหายเฮ็ดจังคือว่ารุ่งเด้อ
จ้า
อย่าเฮ็ดเกิดเฮ็ดเก้าสี เก้าสี ประตูโขงรุ่นเก้าสี ความสูงสี่หกสี่หกแค่นั้น ง่ายสุดใจ ไม่เห็นหนักเลย ไม่ได้ทำเพียงนักเรียนแบบขาเนาะอืม คักใน เออเฮ็ดถุงประตูโค้งแล้วไปเอาประตูโค้งใช้เรื่องหรอให้เอาใช้เหรียญ อันนี้เขาให้ใช้เหรียญเลยนี่นั่งกองกอง
จ้า
อืม อืม จักว่าคงจะเขียนงับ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 แล้วเขียนเอาเขียนเอา ให้มันโง่ใช้หัวพอถ้าอัน อันเขาเออกล้องว่ะ ถ้าจะเขียนไรก็จะได้เลขโตมัน กูว่าแล้วมันสิหกอีหลีผัดยานะ อืม หามันรู้น้องกับเป็นหกเนาะ อืม ไอ้นังกับว่าไงเนาะความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นและก็ดับลงอืม ไม่แต่บอกเลยมือนี้บอกตัวนี้มืออื่นยังบอกตัวใหม่เลย ยังว่าแน่นอนเนาะ ตั้งแต่ผู้หมุนกันยังว่าที่ให้ออกตัวนี้ได้
มันก็อาจสิเปลี่ยนผู้หมุนก็ได้ปู่
อ้าวแม่งดู ห้าความมือชัดแท้ไอ้ผู้หมุนบ่เป็นหวานว่าหมุน ตกขระไว้ เก้าถูนว่าได้
อืม
มองกับมองว่าเป็นเอาขึ้นกับว่าได้หวาน
อืม
คักว่าหวาน ไปใช่ไปว่าใช่ใช่ผู้หมุนว่าเป็น ตกขระไว้หวานนึงว่าขัง ตัวรอกไว้แล้วว่าอยู่อืมแล้วออกตัว อีหยังกับเขาตัวว่าจะตั้งใจ ออกถือนั่นว่า เป็นนักที่ผิดพลาดได้ทุกอย่างทุกแนว อย่าว่าถือว่าผิดพลาดเออ มีข้อผิดพลาดเหมือนกับคนนั่นแหละ ทุกคนผิดพลาดได้เออเริ่ม ผิดพลาดได้แก้ใหม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดที่จากการกระทำของเรา การกระทำบางเทื่อบางที่กับผิดพลาด บางเทื่อกับแม่นยำคือการเหมือนเลยคือการ
อืมของปู่
ว่าที่ให้ออกเก้าสองว่ากัน
อืม
ว่าที่ออกโตเก้ามาหมามุนไปว่ามาเขาไหวไหมเก้าศูนย์คือใจก็ว่าว่าในประตูโค้งว่ากัน เป็นจังที่กับเป็นไปได้ ว่ามันทำเอาได้ เป็นความจริงได้ จะหาว่าพ่อไม่เตือนนะ คุณ คือหาว่าพ่อว่าเตือนนะ พรุ่งนี้ที่ได้ไปฟ้อน อีนั่งราว่าใช้ชุดแดงเพราะว่าชุดนั้นเอาไว้ใช้ชุดเอาบุญ ชุดเอาบุญเมื่อไหร่พอเมื่อวันที่หนึ่งโอเค วันที่หนึ่งชุดแดงนะแจกอังเปาด้วยเห็นไหม
อื มวันที่หนึ่ง
ใช้ชุดแดงแดงเห็นไหม
ผู้ใดใส่สีแดงก็สิได้ที่ปู่ผู้รับก็ได้
ใช่
ปู่ใส่สีแดงเนาะผู้รับก็สีแดงเลยปู่
ใช้ชุดแดงไรพอน่ะ พอใช้ชุดแดงไร
<laughs> ไผบ่ใส่บ่ได้เนาะปู่
พอใช้ชุดแดง้เท่ขึ้นหนัง
โอ มาสู่ปู่แล้ว
ลูกหลานกับหูใจพอนะ อุตส่าห์ใช้ว่าได้อีนั่งลาว่า
อืม
เอามาใช้ได้ถือว่านี่มารอคักรอแน่พอยิ้มว่าฉัน ใช้แล้วง่ามจากของว่า
คักเลยเนาะปู่สุดนี่
ถ้าอ่อนแล้วว่าเผาให้คนเห็นถ้าหันถึงมึงได้ออก
โอ้ถามถามว่า
แดงก็ครึ่งกับหนังว่ะ
อืม
ว่าถูกใจคักแน่ ที่ว่าได้รางวัลที่หนึ่งไปหวัง
เอาละปู่
เนาะ แดงก็ครึ่งคุณ
จ้า
ว่ามาทำมาราได้ชุดแดง ถูกใจ ถูกใจปูตาว่าฉัน พอเรื่องผ่าฉลงแล้วถือว่าทานละ
อืม
นั่งมาเรื่องมืออื่นที่ใช่ผ่าฉลงได้หนึ่งชั่วโมง โยนนะไม่ได้นะไม่เต้นไม่ได้นะ ไม่ต้องไม่ต้องเลยใช้ผ้าฉลงนั่นแหละพอว่า เอาอีกแล้ว เข่าอีกเลย ผู้ใดว่าพอเฒ่านั้นจักหูจักหลาย ผู้ใดว่าพอเฒ่ารอกะรอกะรอกะเรือถ้าเบิ้งที่ไปพ่อนใช่อีนั่งหลาว่ามีหมอแค่นั่งมาค่ะ หมอแค่กะเฒ่ากะรอ
กับนุ่มคือกันล่ะปู่
จะถือเป้าได้ว่าได้ ถือไปทดถอกมืออื่นนี่นะ ร่ำกับถือพ่อปานนั่นนะแต่ว่าก็ยึดตายอยู่เดียวให้จังนั้นถือร่ำเป็นพ่อว่า
อืม
ขี่ได้ก็ขี่ได้ ขี่ได้แล้วว่าแล้วยังขี่เลยจังหาก
ห่วย
นี่ละเพิ่นหวัง แห้งทุกแห้งทำเพิ่นหวัง มาเป็นจังฐานผู้หายแล้วว่าแล้ว เอ้า จักถือเป้าเป็นว่าเป็นดอกแข้งก็ได้ ขั้นเป้าว่าเป็นก็คือให้วักเสียเอ้ยวักเสียเอกก็ให้ว่าเป็นวักงะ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 พ่อผังงะ นึกจะเอาวักเสียด่วนไปเป้าแข้ง
อืมเดี๋ยวจวนสิไปนำบ่ปู่
เออใครแรงอยู่นะ ที่รวมใจยัดกลุ่มป้าว่า
เสียใจ
เอ้า ให้ว่าเป่าแข้งหากเขาเป่าว่าไรเขาผู้หายหวาน
อืม เออแม่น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 เคยเห็นเสี่ยจวนเป่าอยู่เนาะ
เขาผู้หายทั้งเข่าได้ แต่ว่าเสียเกินก็เอาพุ่งออกก่อน เออเออเออจังเลยแหละ
แม่นอีหลีปู่ อืม
ปักยัดเปลืองกับเฮ็ดเขาทาอยู่ แต่ว่าเสือเท่าเป่า หอยก็จังเสียง ว่าจักถือรอดว่ารอดแล้วว่าเสีย พอเบิ่งเข้าว่ารอด ว่าที่แรกก็หาร่องร่องดูแล้วเป้าแล้วมานั่งหายใจเท่าแหบแหบแหบเอ้ยมันจะตายคักตาย เข้ามาเข้มขึ้นหนังไรเพิ่นนะ เอาเสียเขาในคุณรัก
อืม
บ่เบิ่งพุ่งจากของจักเมตรรัก พุ่งออกหน้าเธอเร็วเธอเร็วทุกคน พักก็พักทั้งกระจายคุณรัก ใช้จังไรก็รอถูกพ่อบ่ได้หรอก ว่าสังเกตเบิ่งเอาผู้ใดก็บ่เป็นตลอดแต่ว่าถือน้องเบิ่งคือแบบหมอแค่ เป้าอะไรถือว่าเศร้าหาผ้าว่ะ ถือได้พ่อก่อนบ่ล่ะ เออละน้อง พี่น้องเอ้ย พึ่งน่ะฮอนเสียงนี่หาทอนเสียงเลยฮอนจังไรกะว่าไรหรอกฮอนจังไรกะโอ้บ่เป็นตลอดไหลอีพอเท่าว่าเท่าว่าค่ะ
อืม
พอเอ้ยใจขีดขาเน่าอีพอโอ้ละน้องโอ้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  ว่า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 มวนกะรอกกะเรียแท้
บ่
อีว่างกองกอยว่าไปว่า
บ่เป็นจ้ะปู่
เดี๋ยวพอตั้งใจก่อนเด้อ อ๋อละน้องความความ ว่าได้ที่ไหนเออละน้องมันคือออกจังถัง
คือว่าซั่นปู่
จังบ่า
โอ้นาง
ว่าว่าจังคือเสียงแมว อ๋อละ หัว หัว ว่าฉัน
วางสั่นปู่
โอโอระนอแบบนี้กัน อีนั่งเราว่าโอระนอเก่าฉันพอโอระนอเก่าฉัน ว่าวันว่าโอระนอโอ โอ พูดนะ
อืม
ฟังว่าเสียงแมวหอก
อืม
โอระนอวงวันปั่นกับวิ่งรักคน พ่อกันเมื่อจะของคือกันคือกาว่ากันนะ เอาระนอก็ไปเสียงเลยเพราะว่าว่าไปเสียงเลย อีนั่งด่าว่าคำว่าโอระนอเราโอระนอเก่าฉันได้พอแต่ว่าพอกับว่าว่าเก่าแล้วพอกับโอระนอโอ้ โอ้ โอ้ ว่าจังสิหามันหอบเก่ากับไรตัวไม่ว่าเขาหัวดีว่า ขันหัวดีว่าผู้ใดถึงไปเห็นให้เจ้าของใจกันโอระนอ ดูแต่ว่าตายเขาตัว เขาไม่มองคือมองว่าองค์ราชาตัวโอระนอ โอ้ ว่าจะคือกันได้เขาเออคนหัวดี ผู้รับข้อกับว่าว่าโอระนอหัวหาว่าดอกค่ะ คือใช่ว่าบ่ พ่อกับนังว่าถึงรู้แล้ว เนาะ
จ้ะ
บ่เสียร้องว่าแล้วบ่เสียเออคือว่าไปคือพอว่าโอระนอโหหา หูน่ะ หูน่ะหาหวังลงได้อยู่ดิ ว่ามันธรรมดาแล้ว เพราะฉะนั้นผู้หนังไม่เพราะฉะนั้นอีกได้ว่า เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ รอติดตามดู ว่าปูตาสิว่าจังไหนสิฟ้อนเป็นว่า สิเอาละเนาะ ไรวะ ถามเบิ่งนะ ขั้นว่าว่าได้สิหายอีนั่งว่าว่า ว่าโอ้ละเนาะเก่าชันว่าจ้ะ
อืม
เก้าชันมันเป็นจังได
ต้องให้ต้องให้แม่ครูรำจักก่อนพร้อมเนาะปู่เนาะบ่ได้ยินโดนแล้ว
ข้าว่า เออเอาละเนาะเก้าชันว่าจังไร
บ่ได้ยินโดนแล้วเนาะปู่
พ่อก็อยากได้ยินคือกัน
แม่นอยู่
ขั้นพ่อว่าเอาละเนาะ ว่าจังที่แหมเป็นยังว่าคือร่งจังที่ พ่อก็ว่าเข้าใจกับของคือกัน เสียงกับว่าหวีกับลอกกับเรือเนาะ หาพวกเขาเสียงหวีมาเป็นไทยอ่อนค่ะคือไร อืม ว่าจังไหนก็ว่าว่าไป อืม
ปู
เออว่าจังไหนก็ว่ามันนอนหลับแต่ว่าท่านหลับหรือว่าหาแค่ ว่าอะไรนะ
จามเปปูเศร้าจามยั่ง
เสียงตาเสียงตาว่ะ แค่ แค่แค่ห้าว่ะ แค่ แค่ห้าว่ะ
ครับผม
ว่าพ่อถึงจำได้ ทำไมจะจำไม่ ได้
อืม
เพียงแต่ลูกหลานจะจำได้หรือเปล่า เฮ้เฮ้เฮ้ไก่ละคุณน่ะเสียงจาง จางตั้งแต่หัวปีคุณ
เออ
เออชวนความจำหวังนะพ่อว่า เอาละเนาะเป็นยังไงฮะ ฮะ ฮะ ว้าคักไง
<laughs>
มันว่าไก่ว่าไก่พ่อไก่เหมือนตกทันตัว ไก่ก็หอกมองเท้าหัวเก่าน้อยเท้ามือ เห็นว่าพ่อเขาร่ำใหญ่ขึ้นกัน แต่ว่าบ่มวน บ่ไม่เพชรจางว่าทันบ่จ้างอะไรแต่ เนาะบ่ได้เสียเงินพ่อบาทนะ ตั้งพ่อบ่ได้เสียเงินพ่อบาทนะ คือแรกคุณได้จังเสียขั้นคือว่าถูกเสียหมด
อืม
แต่ว่าขั้นคือโตถือจังไรกับว่าเสียแค่ไงเนาะ ได้เพิ่มนะ ได้เพิ่มเติมได้แต่พ่อตกมันถือขอถามไม่เสียงโอ้แล้วเนาะคือเสียง ได้ค่ะไม่เสียงไหน พูดมาหน่อยพรุ่งนี้ค่อยเฉลย พรุ่งนี้ค่อยเฉลยเวลายังเหลืออีกสองสามวัน ยังมีเวลาคิดยังมีเวลาตัดสินใจ ไม่นานเกินเราแม่ละ มันว่าเราแบบพอมันเหมือนสาย
<laughs>
เขาไม่เราก็เหมือนไป
อืม
ไปยืมเขาหน่อยละเท่าก็เหมือนไปใกล้แล้วเลยใกล้เขาถือถามเอาแล้วเลยพอว่า ใกล้เพื่อนเจ้ามอไก่ได้ ถามก็ถามทำไมเขาไม่ได้ไปมีเนาะ ก็แล้วไปมีก็ไปหาชายเขาแม่ว่า
จ้าปู่
บูนะพอเนาะ เดี๋ยวพ่อมีวิธี ใจเย็น เดี๋ยวตีน้ำวักผ้ากันแล้ว เดี๋ยวจะมาพูดใหม่ น้ำวักผ้า โอ้น้ำวักผ้าก็คือเป่ามันว่าไงเนาะ มันว่ามันน้ำห้องเนาะ ถึงว่าเป่าหาน้ำวักผ้าว่าค่ะ จังไรจังว่าพิจารณาน้ำวักผ้าว่า พิจารณาเมืองหนาวก็คือ ว่ามันไม่มีหนังร้อยอองรองแองแรงว่ะ
อืม
เต็งแล้ววันที่หกวันวันจะแล้ว เอาหกลูก หกหนัง พอหกหนัง หกอีหนัง
หนึ่งหกห้าบ่ปู่
หกอีหนังพอว่าว่าอีหนังหกอยากได้ อีหนังนกอยากได้ไปแล้วไงเหรียญน่ะ
อืม
อืม
ข้าทางกระจายรุ่งเก้าทองเออเอาถุงมาว่ะ
<laughs>
ดึงออกมาหนึ่งถุงว่ะ
หนึ่งถุง
อืม